จะอธิบาย อารมณ์ต่างๆและการ ที่เราไปยึดถือเอาอารมณ์แล้วก็ เกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ส่วนใหญ่เราจะ เกลียด ทุกข์ รักสุข เราจะ เกลียดความฟุ้งซ่าน เราจะแต่ความสงบ ฟุ้งซ่านว้าวุ่นเนี่ยเราไม่เอาเราจะเอาสงบเราปฏิบัติธรรมเราจะเอาสงบพอมันฟุ้งซ่านนี่คือ ทุกข์ละ ปรากฏการณ์ของอารมณ์ต่างๆเนี่ยสมมติมันมีอารมณ์ขึ้นมาอารมณ์หนึ่ง เป็นอารมณ์หนึ่งขึ้นมาปรากฏขึ้นมา เกิดขึ้นมาในหัวนะ ในหัวหรือตรงไหนก็ตามที่มันเกิดขึ้นมา เราก็รู้ ว่ามันมีอารมณ์นี้ขึ้นมา ซึ่งอารมณ์เนี่ยมันเป็นแค่อาการที่ปรากฏขึ้น มันยังไม่บอกหรอกว่า อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์อะไรเป็นอาการอะไร แต่ตัวที่มาบอกมาให้ค่ามันเนี่ยว่า มันเป็นอารมณ์อะไรเนี่ยก็คือสัญญา ก็เพราะเรามีภาษาเนี่ย มีภาษาพูด มีภาษาสมมุติ สัญญาก็เลยมาบอกว่า ตอนนี้เรากำลังโกรธ พอมีอารมณ์โกรธปุ๊บ เรามาเห็น มารู้ว่าตัวเองกำลังโกรธ รู้ว่าตัวเองกำลังโกรธ พอรู้ว่ากำลังโกรธ เราพยายามแล้ว เกิดพยายามแล้ว พยายามหรือเจตนา ที่จะดับอารมณ์เนี่ยอารมณ์โกรธเพราะเรา ไม่เอาโกรธ เราจะเอาพอใจ ยินดี เราจะเอาอารมณ์ฝ่ายกุศล อกุศลเราไม่เอา พอมันเกิดอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียด อารมณ์ฝ่ายอกุศลเนี่ย เราจะไม่เอา เราจะมีความพยายามมีเจตนาเพื่อจะไปทำการ กระทำการอะไรก็ตามเพื่อจะระงับความโกรธ เราจะระงับความโกรธ จะดับความโกรธจะดับอารมณ์ฝ่ายอกุศล ตอนที่เรามีความพยายามที่จะไปกระทำการใดๆนั่นแหละอัตตาเกิดแล้ว แต่เราไม่รู้จัก อัตตาก็คือตัวกูอะ อีโก้อะ ตัวเราอะ ตรงข้ามกับอนัตตา เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ความจริงไง ความจริง fact ก็คือว่า จริงๆแล้ว อารมณ์หรืออาการต่างๆที่มันปรากฏขึ้นมามันไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ ไม่มีภาษา แต่เพราะการทำงานปรุงแต่งของขันธ์ห้านั่นเองในส่วนของสัญญาเนี่ย สัญญา มันไปให้ค่า ไปให้ค่าไปให้ชื่อให้ภาษาว่า อาการที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นอารมณ์อะไร เป็นอารมณ์โกรธพอใจไม่พอใจ อารมณ์เกลียด หรือกำลังง่วงกำลังหนาวกำลังร้อนกำลังเย็นกำลังคัน เป็นสัญญาทั้งนั้นน่ะที่ไปให้ภาษาให้ความหมายซึ่งสัญญาก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิตของขันธ์ห้านั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นระบบการทำงานของขันธ์ห้า ระบบการทำงานของขันธ์ห้าแล้วมันทำของมันเอง มันทำของมันเอง พอรับมาทางหูทางตามันก็มาให้ภาษาให้ชื่อทันทีเลยสัญญาก็ทำหน้าที่ เวทนาก็ทำหน้าที่ พอใจไม่พอใจหรือเฉยๆสังขารก็ทำหน้าที่คิดปรุงแต่งต่อไป เนี่ยเขาทำงานของเขาโดยอัตโนมัติเขาทำงานของเขาเองนี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าพยายามชี้บอกเราไง ว่ามันทำงานของมันเอง ขันธ์ห้า ที่เขาปรุงแต่งนึกคิดปรุงแต่ง เป็นอารมณ์คิดนึกปรุงแต่ง มโนภาพอาการรู้ต่างๆเนี่ย เขาทำงานของเขาเอง โดยปกติแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวทุกข์ แต่ทุกข์เพราะ อุปาทาน คือความยึด ในขันธ์ห้า ความยึดในขันธ์ห้ายึดยังไง ก็แบบนี้ไงพออารมณ์ เกิดขึ้นมาอารมณ์หนึ่ง สัญญาก็มาบอกว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ พอเรากำลังโกรธปุ๊บ จะมีความพยายาม มีเจตนาที่จะไปดับความโกรธแล้ว เราก็จะทำกดข่มกดขี่ข่มเหงมันเราจะตัดเราจะฆ่าจะแกงมัน เราจะฆ่ามัน เราจะประหัตประหารมัน มันเป็นกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียด อนุสัยเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เราจะสมมติไป ตอนที่เราพยายามจะไปแทรกแซงจัดการนั่นแหละ มีตัวกูเกิด เกิดในขณะที่เราอยากจะไปดับตรงเนี้ย จริงๆมันดับไปแล้ว แต่มันเกิดตัวกูขึ้นมาใหม่ อารมณ์นั้นมันดับไปแล้ว แต่มันเกิดตัวกูขึ้นมา เกิดตัวกูขึ้นมาเพื่อจะมาดับ เพื่อจะมาดับตรงเนี้ย แต่ตัวกูเกิดแล้ว เกิดตอนที่มันพยายามที่มีเจตนาที่จะไปกระทำการใดๆกับอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นมันก็เลยเกิดต่อสืบต่อไปไง แล้วตัวกูก็เกิดอีก ตัวกูนี่แหละมายึดเอาอารมณ์แล้ว ยึดแบบไหน ยึดตอนที่เราอยากจะไปดับมันไง เราไปให้ค่าให้ความหมายให้ความสำคัญกับมันแล้ว เราไปเชื่อมันจริงๆ จริงๆมันอารมณ์พวกนี้มันก็ไม่มีตัวไม่มีตน หยิบจับเอามาให้ดูก็ไม่ได้ มันเป็นแค่สัญญาไปบอกว่ามันเป็นอารมณ์อันนั้นอันนั้นแค่นั้นเอง เป็นอารมณ์กุศลอกุศล มีค่าเท่ากัน เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมดเลย เราอย่าไปให้ความสำคัญมัน การที่เรารับรู้เฉยๆแล้วก็ไม่ไปบริหารจัดการอะไรกับเขานั่นแหละ ก็คือสักเป็นคำที่ครูบาอาจารย์บอกว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่ารู้รู้เฉยๆ รู้ซื่อๆ ไม่ว่ามันจะเป็นอารมณ์อะไรปรากฏขึ้นมา ภาษาสมมุติจะให้ภาษาว่าอะไรก็ตาม อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจ แค่รับรู้ แล้วก็อย่าไปทำอะไรกับเขา นี่แหละคือการปล่อยวาง แต่พอเราเห็นการทำงานของขันธ์ห้าที่มันกระเพื่อมขึ้นมาเป็นอารมณ์นั่นอารมณ์นี่แล้ว เราไม่เอา เราจะไปบริหารจัดการ ตอนที่เราจะไปบริหารจัดการนั่นแหละ เราเชื่อว่าอารมณ์นั้นมันมีจริงๆ มันเกิดจริงๆ แล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เราก็เลยยึดแล้วจะไปดับมันไง ตอนที่เราไปยึดไปเชื่อว่ามันเป็นอารมณ์โกรธจริงๆ อารมณ์ไม่พอใจจริงๆ หรืออารมณ์ยินดีพอใจจริงๆ เราเชื่อไปแล้ว เราเชื่อสมมุติภาษา ทำในปรมัตถ์เนี่ย เชื่อไม่ได้ สมมุติภาษาก็เชื่อไม่ได้ ที่เราเชื่อเราหลงภาษานี่ไง เราเลยไปพยายามจะไปดับความโกรธความโลภความหลงอะไรต่างๆนานา โลภโกรธหลงหรืออะไรก็ตามเนี่ย เป็นแค่ภาษาสมมุติขึ้นมา แล้วจะอยู่ยังไงอ่ะ ถ้าบอกว่ามันไม่มี อะไรก็ไม่มี ภาษาสมมติมันหลอกลวงทั้งนั้นแล้วเราจะอยู่ยังไง ในทางสมมุติความจริงโดยสมมุติเนี่ยสมมุติบัญญัติเนี่ยเราก็ มันก็มี แต่ในทางปรมัตถ์ ธรรมหลุดพ้นเนี่ย มันเป็นแค่สมมุติขึ้นมาพูด แต่ในทางสมมุติเนี่ย มันก็มีนี่เมาส์ เมาส์ก็เมาส์ไงไอ้นี่ปากกาก็ปากกาไงเนี่ยในทางสมมติบัญญัติเรา ก็ว่ามันมีจริงไงเพราะเราต้องใช้ในการดำรงชีวิตเราต้องใช้ในการสื่อสารพูดคุยกัน ไอ้นี่เทป ไอ้นี่สมุด ไอ้นี่ตัวอักษรตัวหนังสือ มันก็มีหมดแหละแต่เราใช้ในการทำงาน พอเรารู้แจ้งในปรมัตถธรรมแล้วเราไม่ไปยึดแล้ว เราจะหลุดออกมาจากอำนาจครอบงำของขันธ์ห้าไง สิ่งปรุงแต่งคำว่าเราก็ไม่ใช่ว่ามีเราจริงๆนะจริงๆมันไม่มีเรามันเป็นแค่ภาษาสมมุติที่เราพูดกัน เราจะวิมุตติออกมาไงวิมุตติหลุดพ้นจากอำนาจของเขา วิมุตติ วิมุตติหรือว่าอสังขตธรรม พ้นจากการปรุงแต่งพ้นจากการปรุงแต่งไม่ใช่ว่าไม่มีการปรุงแต่งนะการปรุงแต่งของขันธ์ห้ามีแต่เขาไม่มามีอำนาจครอบงำให้เราไปยึดไปมีอุปาทานกับเขาอีกแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นจากอำนาจของเขา ไม่ตกเป็นทาสของ ความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้อีกแล้วไม่ตกเป็นทาสของความคิดนึกอารมณ์มโนภาพและอาการรู้อีกแล้วเราก็แค่รู้แค่รับรู้เฉยๆแล้วไม่ไปยุ่ง ไปบริหารจัดการไม่ไปพยายามที่จะดับที่จะอะไรเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้น แค่รู้แค่รับรู้ว่าเขา เกิดอะไรขึ้นมา เขาปรุงแต่งเป็นอะไรขึ้นมาอันนี้คือปรมัตถธรรม แค่รู้เฉยๆ นั่นแหละเราก็วิมุตติหลุดพ้นจากอำนาจของเขา แต่ ถ้าเรา รู้ว่ามันมีอาการปรากฏขึ้นมาแล้วเราพยายามอยากจะไปดับมัน เราเห็นว่ามันเป็นอกุศลธรรม เป็นโกรธเป็นโลภเป็นหลงอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะไปดับมันจะไม่ให้ มันเกิดขึ้นมานั่นเราเชื่อไปแล้วเชื่อว่ามันมีจริง มันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนมันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของมันแล้วมันก็หายไปเองของมัน เนี่ยเราเชื่อว่ามันมีจริงๆมันก็เลยเป็นอุปาทานไง เนี่ย ก็โดนมันครอบงำไงโดนมันครอบงำโดนสิ่งปรุงแต่ง ความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้เนี่ยมันครอบงำมันก็เลยไม่หลุดพ้นไง เนี่ยตอนไปยึดไปมีอุปทานยึดเนี่ย โดนมันครอบงำแล้ว ภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าตกเป็นทาสของอารมณ์ไง ตกเป็นทาสของอารมณ์เนี่ยธรรมะขั้นสูงสุดกับ คำภาษาธรรมดาธรรมดามันไม่ต่างกันเลย ธรรมะขั้นสูงสุดกับ ภาษาบ้านๆพื้นๆเนี่ยตกเป็นทาสอารมณ์เนี่ย มันเหมือนกันเลยนะ เนี่ยตกเป็นทาสอารมณ์ก็คือโดนมันครอบงำแล้วไปมีอุปทานยึดแล้วก็เชื่อมันจริงๆแล้วก็เลยทุกข์กับมันไง แต่เราวิมุตติหลุดพ้น ออกมาเนี่ยพ้นจากอำนาจของธรรมะ ปรุงแต่งเนี่ย ความปรุงแต่งต่างๆของขันธ์ห้าเนี่ยความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้เนี่ย เราหลุดพ้นมันออกมาเนี่ยก็คือ มันไม่ครอบงำเราอีกแล้วแค่รู้แค่เห็นมันแค่นี้เอง เพราะอะไร เพราะมันเป็นของมันเองการปรุงแต่งต่างๆของขันธ์ห้าไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรเนี่ยมันทำของมันเองมันทำหน้าที่ของมันเองสังเกตให้เห็นแล้วก็ยอมรับความจริงนี้ พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ก็ชี้ให้เห็นแล้วก็ยอมรับความจริงนี้อนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมะทุกอย่างเนี่ย จบลงที่อนิจจังทุกขังและก็อนัตตา ต้องเห็นเป็นอนัตตาว่าไม่ใช่เรานี่แหละ มันถึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต้องเห็นให้ได้ว่าความจริงที่มันกระเพื่อมที่มันปรากฏที่มันปรุงแต่งของขันธ์ห้าเนี่ย เป็นความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้หรืออาการเคลื่อนไหวอาการเจ็บป่วยอะไรทางกายเนี่ย ยอมรับให้ได้ว่ามันเป็นของมันเองมันเกิดของมันเองมันดับของมันเอง เนี่ย สอนตัวเองโดยการสังเกตอาการที่ปรากฏแล้วก็เห็นมันเกิดมันดับเห็นมันเกิดเองเห็นมันดับเองนี่แหละ มันจะเห็นเป็น ตถตาก็คือว่ามันเป็นของมันเองมันทำงานของมันเอง พอมันเห็นไปเรื่อยๆมันใจมันถึงจะยอมรับ นี่แหละคือภาวนานี่แหละคือวิปัสสนา การมารู้มาเห็นอาการเกิดดับอาการเปลี่ยนแปลง อาการที่มันทนไม่ได้อาการที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ อาการต่างๆที่เราบังคับบัญชามันไม่ได้นี่แหละคือการวิปัสสนาการภาวนามยปัญญา เนี่ยปัญญาจากประสบการณ์ของตนเองนี่แหละมันจะทำให้เราออกจากทุกข์ มันเห็นไปเรื่อยๆใจมันถึงจะยอมรับความจริงพอใจมันยอมรับความจริง มันก็ปล่อยวาง ปัญญาจากการฟังจากการจำแล้วก็เอามาใคร่ครวญสอนตัวเองตรงนั้นปัญญาคนอื่น แต่ปัญญาที่แท้จริงของเราต้องเห็นอาการที่ปรากฏกับตัวเอง ยิ่งมามีอารมณ์มีสิ่งมากระทบ เยอะๆนั่นแหละ มันจะทำให้เรามีปัญญา เห็นในสิ่งที่เราควบคุมบังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้ นั่นแหละ เราไม่ไปบริหารจัดการไม่ไปกระทำการอะไรใดๆกับเขา นี่แหละคือการปล่อยวาง ยอมแพ้ต่อธรรมชาติตรงนี้ซะ ยอมแพ้ต่อธรรมชาติปรุงแต่งของความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้ แล้วก็อาการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงทางกาย ยอมรับเขา ยอมแพ้เขา เรายอมแพ้เราถึงจะชนะ การชนะก็คือว่าเราไม่ตกไปเป็นทาสของมันอีกแล้ว เราวิมุตติหลุดพ้นจากอำนาจปรุงแต่งของเขาแล้ว นี่คือพอเรายอมแพ้ยอมรับความจริงของเขา สภาพของเขา เราถึงจะวิมุตติหลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของเขา ยอมแพ้ก่อนเราถึงจะชนะ ไอ้ที่ว่ามีเราก็ไม่ใช่มีเรา ไม่มีเราจริงๆ มีแต่อาการเกิดดับของขันธ์ห้า มีแต่กระแสเกิดดับของความคิดนึกอารมณ์มโนภาพอาการรู้สืบต่อกันไปจนกว่าจะตาย เนี่ย พ้นจากอำนาจของความปรุงแต่งก็คือ การที่เราไม่ไปโง่ยึดมันอีกแล้ว เราก็เลยพ้นจากอำนาจครอบงำของเขาไม่ใช่ว่าไม่มีการปรุงแต่งไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเข้าใจผิดที่สอนกันมาผิดๆ ความคิดนึกอารมณ์ความปรุงแต่งมี แต่ไม่มีผู้ไปเสวย ไม่มีผู้ไปยึดเอาอีก เป็นแค่รู้แค่เห็นอาการที่เขาปรากฏ แค่นี้ นี่คือธรรมะขั้นสุดยอดที่พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วเกิดพระอรหันต์ปัญจวัคคีย์5 องค์แรกขึ้นมา ท่านไม่ได้พูดอะไรเยอะ ท่านพูดใช้คำศัพท์ไม่กี่คำ ยิ่งเราใช้ศัพท์ใช้คำศัพท์เยอะๆ นั่นแหละ ตัวทำให้งงแล้วก็หลงกันไป เป็น wordy คำฟุ่มเฟือย ยิ่งใช้ภาษาเยอะ ยิ่งงงเยอะ ยิ่งหาความหมายเยอะ ยิ่งจบ ยิ่งปล่อยวางยาก เพราะเราจะยึดมั่นในความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังมา